วันนี้นะคะณัชชาแน่จะมาทำให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้อยค่ะดูกันเลยและตา channel ไทยใต้จะมาทำมาเรียนไทยใต้กันเด้อพี่น้องปิดเทอมตั้งหลายมื้อ มีใครได้เอาไปเที่ยว ทายว่าเด็กๆไม่ได้ไปเที่ยว สักมื้อเลยเพราะว่าโควิดใช่ไหม ใช่สิน้องๆก็ต้องกักตัวอยู่ในบ้านหลายมื้อน่าเบื่อกันใช่ไหมทุกคน ใครมีพี่น้องเล่นกันอย่างเบาๆเด้ออย่างน้องณัชชาไม่มีพี่น้องแต่ เล่นจีจีเป็นน้องก็ได้เด้อ ใครที่มีตุ๊กตาห่วงนี่นะคะตุ๊กตาห่วง ที่รักของน้องก็จะเป็นจีจี้นะคะเล่นกับ ตุ๊กตาที่เราชอบก็ได้นะพี่น้องนี่ เพื่อนๆค่ะณัชชารู้ไหมทำไมณัชชาหนับบ่นทุกทีเวลาอ่านคอมเมนต์เด็กๆพวกเด็กๆอะไปกด subscribe ไปกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไม่กดไลค์ให้เลย เจ้าคุณ น้องสองสามไม่กดไลค์กดแชร์นะ ลวงซุกหลัง อย่าบอกนะว่านายชาไม่กล้าทุกสถานการณ์ค่ะ กล้า กล้าเลย
โหนักเลงอ่ะ
ใช่ค่ะทุกคนงั้นณัชชาก็ขอลาไปก่อนนะคะณัชชาแม่ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย จะปรับมือกับคงไม่เข้าใจ ฉันเป็นบาป